โอเคครับ สวัสดีครับ พอมองพีแน่แห่พามาพีนอโฮพาแมวพีแน่ฮ่าพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยอะถูกแล้ว เฮ้ เอาฮาตั้งแต่ต้นคลิปไม่รู้จะฮาหรือเปล่าหรือมันจะแป๊กดีวะ โอเคนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAC B-DER Thailand Channel นะครับผม ในสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการกลับมาในรอบๆหลาย ๆ เดือนนะครับ เนื่องจากว่าผมติดภารกิจในการทำ กติกาแล้วก็คุมเกมการแข่ง TBA League 2020 ที่เพิ่งผ่านพ้นมาไม่นานนี้นะครับ จริง ๆ มันควรจะจบตั้งนานแล้วแหละ แต่กูทำช้าเอง ขอโทษนะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีสปอนเซอร์ได้มาจาก บริษัทคอโต้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์มากๆนะครับ ที่ทำให้มีการ์ดมารีวิวให้พวกเราได้ดูกันนะครับสำหรับการ์ด2 deck นี้นะครับ เราจะเห็นใน Yahoo Auction Japan หรือไม่ก็ตามเว็บญี่ปุ่นต่างๆ มาค่อนข้างนานพอสมควรแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันแตกต่างจากการ์ดทั่วๆไปยังไงนะครับ ซึ่งการ์ดทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นพวกการ์ด bdaman bakugaiden นะครับ ที่จะเป็น starter deck แบบนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นชุดมาตรฐานนะครับในการเล่นนะครับ ก็จะเป็นชุดหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็น bdaman bakugaiden Card Game นะครับ ของMedia Factory นะครับผม ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ที่ทุกท่านจะเห็นกันนะครับ ในนี้ก็จะมีพวกกระดาษสนามหรือว่าแล้วก็พวกแต้มอะไรเงี้ยทั่วๆไป แล้วก็จะเป็นพวก Booster Pack แบบนี้นะฮะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบรูปแบบนี้ทั่วๆไป แต่ว่าน้อยคนมากที่จะรู้ว่าข้างในกล่องนี้มันแตกต่างจาก Starter Deck ทั่วๆไปยังไงนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดดูกันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับผม โดยที่เราจะเริ่มจากStarter Deck ชื่อนี้ฮะ อันนี้นะครับก็มาจากคนที่มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นเราเรียกตอนนี้เราเรียกว่า MC มั้งเป็นเหมือนโปรโมเตอร์นะครับ มาโปรโมเตอร์ให้กับการ์ดเกมในยุคนั้นนะครับ ก็จะเป็นนักแสดง2คน2ท่านนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีการจัด deck เฉพาะของ โปรโมเตอร์ทั้ง2คนนี้ให้ด้วยนะครับผม ซึ่งอันนี้เราจะมีชื่อว่า bdaman bakugaiden Card Game Amano Battle Set นะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่ตัว Amano Battle Set กันก่อนนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเขาก็จะมีชื่อว่า bdaman bakugaiden Card Game ซูซูกิ Battle Set นั่นเองนะฮะ โอเค ซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรกันแน่นะฮะ แต่ณตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นโปรโมเตอร์ให้กับการ์ดแน่ๆแล้วนะครับ นี่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าทุกท่านในยุคนั้นนะครับได้ทันเห็นก็คือ 2 ตัวละครในที่เป็นตัวการ์ตูนเนี่ยก็จะโผล่ในการโปรโมทแล้วก็อธิบายการ์ดเกมของ bdaman bakugaiden นะครับบ่อยๆเลยนะครับก็จะเป็น 2 ตัวละครนี้แล้วก็ทั้ง 2 ท่านนี่ก็เป็นเหมือนเป็นนัก cast ไม่ใช่นัก cast นักพากย์ตัวละครตัวการ์ตูน 2 ตัวในนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็เหมือน เคยอ่านตามข่าวก็จะมีการเดินสายนะครับมาเป็นพิธีกรโปรโมเตอร์ด้วยนะฮะก็คือง่ายๆแหละคือเขาเป็นโปรโมเตอร์นั่นเองนะฮะผมประมาณการให้ ทั้ง2กล่องนี้ก็ดูความแตกต่างกันก่อนนะฮะก็จะมาทั้งเรื่องของสีกล่องนะครับแล้วก็ตัวละครหลังกล่องอย่างที่เห็นกันนะฮะ สีดำสีเหลืองชัดเจนนะครับผม นี่ก็จะมีการแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันเรียบร้อยนะฮะเหมือนเขาจะบ่งบอกว่าเนี่ยฉันน่ะฝั่งนี้นะ นายอ่ะฝั่งนี้นะการ์ดเนี่ยมันต้องพิฆาตกันอย่างแน่นอนแล้วได้เห็นการ์ดที่เขาถือนะครับผม ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นเปิดตัวด้วยคุโรบอมนะฮะแล้วก็จะเป็นพวกเดวิลบีด้า นะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบฝั่งแบบ dark dark นิดหนึ่งนะครับฝั่งแบบชั่วร้ายฝั่งดำมืดอันนี้ส่วนนี้นะฮะที่จะเป็นหัวแบบ ออกแนวนารูโตะนะฮะก็จะมีฝั่งพระเอกทั้งหมดทั้งมวลเลยนะฮะจะเปิดมาด้วยชิโรบอมอยู่ด้านนี้เลยฮะแล้วก็ตามมาด้วย <laughs> จำชื่อตัวสีเหลืองไม่ได้ขออภัยข้าม <laughs> ลืมทุกทีเวลาอัดวิดีโอเนี่ยต้องขออภัยด้วยเรียกว่าบอมเหลืองแล้วกันนะครับโอเค นะฮะ ประมาณนี้นาแหกคาวิดีโอเลยทีเดียวเชียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ อามาโนะ Battle Set กันก่อนแล้วกันครับว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะซูมออก ไกลไปไกลไป โอเค มาเปิดซีลกันเลยนะฮะ ตรงนี้ เอาเฮ้ย ลักษณะการซีลของเขาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการ์ด ทั่วๆไปเลยนะฮะซองการ์ดทั่วๆไปที่ใช้การซีลแบบนี้นะฮะ นี่แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีการซีลพลาสติกใดๆนะฮะ ข้างบนก็จะเป็นลูกเต๋านะครับเหมือนกับ starter deck ทั่วๆไปแต่ว่าเหมือนสีเขามันจะแตกต่างจากสีปกตินะฮะถ้าผมจะไม่ผิดลูกเต๋าของ starter deck นะครับจะเป็นสีเขียวนะฮะแต่นี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ลูกเต๋าเนี่ยก็มี 6 ด้านเหมือนกันนะครับ 1 1 ด้านนะครับ 2 2 ด้านนะครับ แล้วก็ 3 3 ด้าน นะครับ ตามนี้นะครับ ตามปกติเลยไม่มีอะไรแตกต่างจากหน้าเต๋าทั่วไปนะฮะ ต่างแค่สีนะครับ อันนี้เราก็จะมาเปิดดูนะครับ ข้างในก็จะมีว้าว เขาเรียกว่าความเนียนในการโปรโมท CD นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็น CD How to Play หรืออย่างไรนะฮะ แล้วก็มี โฆษณาขายของด้วยนะครับผม ขายจะเป็นพวกอุปกรณ์สนาม Booster Pack Starter Pack อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยเห็นเลย อันนี้น่าจะเป็นกล่องเก็บการ์ดนะครับ โอ้โห ในยุคนี้ถ้ามีเนี่ยถือว่าแบบ rare จัดๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังสือสะสม bdaman นะฮะ สะสมการ์ดเกมนะฮะ ก็ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนังสือรวบรวมนะครับ ข้อมูลแล้วก็วิธีการเล่นแล้วก็ Data File ของการ์ดทั้งหลายนะครับ ก็จะมีด้วยนะฮะ ในสมัยนี้ค่อนข้างหายากมากๆแล้วนะฮะ โอเค ข้ามกันเลยดีกว่า อันนี้นะครับหนึ่งละ นี่ไปโปรโมท อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นคู่มือครับ คู่มือเฉพาะ ของ Starter Deck ชุดนี้นะฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถึงกับต้องเคลื่อนกันเลยทีเดียว อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหแผ่นใหญ่มาก ใหญ่แบบอ่านไม่ออก ผมอ่านไม่ออก อันนี้ก็จะเหมือนแบบ เป็นการอวยเซตอวย deck ตัวเองนั่นเองนะฮะว่า deck เขามี combo อะไรบ้างนะครับ มีการ์ดอะไรบ้าง ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นสอนวิธีการเล่นนี่แหละนะครับ ซึ่งจะใช้วิธีการสอนเนี่ย เป็นการ์ดใน Starter Set ของ ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นวิธีการเล่นนะครับ ถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยก็จะเป็นวิธีการเล่นเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ใช่แบบเฉพาะทางแบบนี้ นี่แหละคือตำราที่ทุกคนต้องการนะครับ ถ้าทุกคนเคยเห็นนะครับ รู้ไว้เลยมันมาจากกล่องนี้ นี่คือใบโปสเตอร์ในการเช็ครายการการ์ดทั้งหมดที่มีนะฮะ โอ้โห มันมีในกล่องนี้นี่เอง ผมเคยเห็นเขาขายอยู่ใน Yahoo Japan อะ bid กันประมาณหลักพันเยนง่ายๆ ก็คือเอาแค่ใบเดียวนี่ก็ราคาครึ่งหนึ่งของกล่องนี้แล้วอะ เกินไปหลอกขายกันแบบนี้ จริงๆก็ไม่หลอกขายหรอก คนซื้อไม่หาข้อมูลเอง <laughs> นะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ยาวเยอะไปหมดยั้วเยี้ยตาลายเลยทีเดียวนะ เอาล่ะ ตอนนี้ต้องเอาไม่มีเวลาพับเสียเวลาว่ะ ออก ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีแต่การ์ดทั่วๆไปนะฮะ เอาละเราก็ตอนนี้หมดแล้วนะฮะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ โอเค เราจะเยื่อหลบนะครับ เยื่อหลบแล้ว นี่นะครับเปิดมาตัวนี้ก็จะมี seal นะครับ มี seal การ์ดอยู่ให้มันอยู่เป็นแพ็คนะครับ ไม่ให้มันเกิดการสีแล้วก็ถูไถแล้วก็ร่วงหล่นนะฮะ เราก็ต้องดึงตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว safety นะฮะ ถือว่าทำมาดีค่อนข้างดีนะฮะ แต่ทางที่ดีน่าจะแพ็กเกจมาเลยน่าจะดีกว่าแล้วก็ฉีกถุงออกมามันจะดู clean กว่านะฮะ นี่ก็จะเป็นปกติทุกๆ starter เนี่ยก็จะมีการ์ด rare มาให้2ใบ เงี้ยแน่นอนแล้วก็จะมีเป็นแบบฟอยล์อะไรอย่างนี้มานะฮะ จะเป็นการ์ดพิเศษนะครับมาให้2ใบ อันนี้ก็เป็นความ rare ระดับ3ดาวนี่คือการ์ด rare นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้อะไรนะครับ แต่การ์ด assist เนี่ยก็คือมันเป็นการ์ดผู้ช่วยนะฮะ และนี่ก็คือการ์ดอะไร สัญลักษณ์แบบนี้ skill แบบนี้ โอ้โห โคตรเท่ นะครับ โคตรเท่ นี่คือการ์ดสุดยอดหุ่นยนต์ของคุโรบอมแล้วนะฮะ โอ้โห เป็นการ์ดที่ถ้าเปิดสุ่มตามซองเนี่ยเป็นการ์ดที่หาค่อนข้างยากนะฮะ โอ้ยแล้วเป็นฟอยล์ด้วย นี่ แล้วการ์ดคอลเลกชันนี้นะครับ ก็จะตามมาด้วย โปรโมเตอร์นะฮะ เนียนมากับคุโรบอมเลยนะฮะ นี่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะฮะ ว่ามันมาจากชุดชั้นนะเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้มันสุ่มมานะฮะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ธรรมดาที่มีขายอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห เท่จัด เท่จัด เดี๋ยวนะ โอ้โห มันเป็นการ์ดที่แบบขายเฉพาะจริงๆอ่ะ เฉพาะโปรโมเตอร์จริงๆอ่ะ ดูสิฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดธรรมดาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการ์ด Exclusive มันเป็นการ์ด Exclusive เนี่ย สามใบนี้นะครับ นี่จะเป็นการ์ดโคโรบอมซุ้มเกาะนะครับ นี่ก็จะเป็นการ์ดธรรมดาแล้ว อันนี้เป็นการ์ดที่มีความอยู่ระดับความ rare 2ดาวนะฮะ ถ้าเป็นการ์ดดาวเดียวนี่คือเป็น common นะฮะ common ก็จะคือแบบทั่วๆไปนะฮะ ถ้ามี2ดาวก็คือเป็นการ์ด uncommon นะฮะ ก็คือจะหายากขึ้นมาหน่อยนะฮะ ในแต่ละเซตและในแต่ละ starter ก็จะสุ่มยากขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็น Blizzard Dragon นะฮะ ตัวส่วนหัวของ Blizzard Dragon นะครับ เป็นหุ่นยนต์นะครับ น้องชายของคุโรบอมนั่นเองนะฮะ Dark Sprint นะฮะ2ดาว Uncommon นะครับ แล้วก็นี่อันไหนที่เป็นเฉพาะ deck นี้ก็จะขึ้นรูปหัวคนนี้ขึ้นมานะฮะ ก็จะออกดูแนวแบบ art art การ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะฮะ อันไหนที่เป็นแบบเฉพาะทางเนี่ยผมแปะข้างบนก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่ <laughs> ดูท่าจะล้นว่ะ เรียงใหม่ ตรงนี้นะครับ เป็นอะไรเฉพาะ นี่ก็จะคล้ายออกมาก็เป็นแบบเฉพาะ starter set นี้นะครับ สังเกตได้ว่าตัวที่เป็นเฉพาะของเขาเนี่ยหน้ามันจะการ์ตูนการ์ตูนทุกตัวเลยนะฮะ อันนี้เป็นของธรรมดาครับ เป็น assist ครับ รู้สึกว่า starter ชุดนี้เนี่ย เขาจะทำ uncommon มาเยอะมากๆนะฮะ เยอะมากๆนะครับ ผมเจอ <coughs> uncommon เนี่ยอยู่ 1 2 3 4 ใบแล้ว ถ้าไม่รวมตัวเฉพาะทางเนี่ยตรงนี้ 3 ใบแล้วนะฮะ และนี่เป็น Assist Uncommon ใบที่ 4 นะครับ นี่ก็เป็น Assist Uncommon ใบที่ 5 อันนี้เป็น Common ธรรมดานะฮะ เอาละ อันนี้เป็น Uncommon ครับ เป็นของ deck นี้นะฮะ รู้สึกว่า deck นี้จะทำอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้านค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าซื้อออกมานี่คุ้มไหม ผมบอกเลยว่าคุ้มครับ มันเป็นการ์ดที่สุ่มการ์ดสุ่มทั่วไปไม่เจอแน่นอนฮะ โอ้โห แล้วได้ Uncommon มาการ์ดสวยๆทั้งนั้นนะครับ ชุดนี้ หรือเป็นเพราะดวงครับ หรือไม่ก็ deck นี้เขาทำมาอวยโดยเฉพาะเลยนะฮะ นี่ครับ common เพิ่งหลุดมานะครับ นี่ครับ common นะครับ นี่ common โอเค รู้สึกว่าการ์ดที่ใช้เล่นใน deck นี้จะเยอะเยอะมากๆนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วก็ถึงจะมาเป็นการ์ดลูกแก้วนะครับ การ์ดลูกแก้วถ้าเปรียบง่ายๆนะครับ แบบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับการ์ดโปเกมอนอ่ะที่เป็นการ์ด Energy อ่ะ การ์ดพลังงานอ่ะ มันคือการ์ดที่จั่วเราใช้ในการโจมตีแล้วก็ใช้ skill นะครับ อันนี้เราก็จะมีมาทั้งหมด 4 ใบนะฮะ อันนี้ 2 ใบ ซึ่งถือว่าน้อยน้อยกว่า Starter Deck ตัวปกติ พอสมควรนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ Starter Deck ธรรมดาเนี่ย มันจะมีการ์ดลูกแก้วเนี่ยเป็น 10 ใบเลยนะ คือเยอะมากอ่ะ แต่อันเนี้ยคือทำมาแบบตอบโจทย์คนที่เล่นมากๆนะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะแยกแบบนี้นะครับ ตัว Assist เนี่ยมันจะเป็นการ์ดเหมือน ส่งเสริม การ์ดส่งเสริมแบบสนับสนุนนะฮะ ก็จะเป็นคล้ายๆการ์ด ไม่ใช่มันจะมีการ์ดคล้ายๆ support นะฮะ อันนี้ Assist 1 2 3 นะครับ 4 5 6 6 ใบเลยฮะ 6 ใบครับที่เป็นการ์ด assist นะครับ assist 6ใบนะฮะแล้วก็ combo เนี่ยคือมันเป็นเหมือนการ์ดเสริมพลังนะครับให้กับตัว ละครแล้วก็ตัว character หรือหุ่นยนต์นะครับที่เราใช้นะฮะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 นี่ assist มี 7 ใบนะฮะ การ์ด combo เป็นการ์ดเน้นแบบส่งเสริม การเล่นนะฮะส่งเสริมโจมตีส่งเสริมตัวละครอะไรก็แล้วแต่นะฮะมี 5 ใบครับแล้วก็จะเป็น character card แล้วก็รวมหุ่นยนต์เนี่ยทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีถึง 9 ใบนะฮะแล้วก็ combo ก็มี 5 ใบนะครับแล้วก็เป็นการ์ด assist ตัวนี้นะครับ ถ้าถามว่าจำนวนโดยรวมแล้วเนี่ยของชุดธรรมดาเนี่ยคิดว่าน่าจะ รวมๆกันแล้วเนี่ยตัวการ์ดนี้อาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยปริมาณของคุณภาพใน deck มันคุ้มค่ามากๆนะครับมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆในการสอยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดเลยนะครับกับเซตของ Amano Battle Set นะฮะ ถ้าใครมีโอกาสได้สอยนะครับสอยเถอะครับ คุ้มค่าแน่นอนฮะบอกเลยครับบอกเลย นะครับเท่าที่เห็นนี่คือแบบฟินมากนะครับจาก Starter Deck แล้วก็ Booster ที่ผมแกะมานะครับผมยังไม่เคยจั่วได้ดีอะไร ในกล่องเดียวขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วถ้าจะเป็นไปได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ในการ drop เซนดากอนไม่รู้จะมีหรือเปล่านะฮะต้องรอดูกันไปนะครับว่าของ Suzuki Battle Set นั้นจะมีไหมโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บไอชุดนี้ก่อนเอาละครับเราก็กลับมาต่อกันที่เซตของ Suzuki Battle Set นี่เองนะฮะแหมชื่อยังกับแว้นทรงผมนี่ก็ใช่นะพี่นะ เอาละเรามาเริ่มกันได้เลย ตัวนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะแอบเยินมาแล้วนิดนึงนะครับแต่ว่ายังไม่มีการแกะออกมาชมนะฮะมันยังติดอยู่อย่างนี้นะครับถ้ามีการแกะออกมาชมก่อนแล้วเนี่ยบอกเลยว่าขาดกว่านี้เยอะนะครับเอาละไหนๆมันก็ขาดแล้วเรามาถลุงกันเลยดีกว่า เนี่ย กล่องนี้ก็แบบสวยปิ๊งวิ้งวับเหมือนเดิมนะฮะข้างหลังก็ไม่มีอะไรมาแปะนะฮะให้กวนใจ เราก็ แกะออกมา เชื่อเนี่ย รายการแรกเมื่อกี้นี้ผมก็เผลอพลาดอ่านตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะบอกอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับแหมผมนี่เฉมเลยจริงๆเลยนะฮะ ซึ่งมันจะน้อยกว่า Starter Deck ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการ์ดของเขามันน้อยกว่าแต่ว่าคุณภาพมากกว่านั่นเองนะครับ กูจะทำเสียงเงียบทำไม เอาละนี่นะครับก็จะเหมือนกับ deck เมื่อกี้นี้นะฮะ เหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ มีตัวโปรโมทมาไหม ใบโปรโมทก็มีมาแบบ same ๆเลยนะจ๊ะโอเควางไว้ อันไหนที่เราทำไปแล้วเราก็จะข้ามไปนะครับ เน่เขาเรียกว่ามาเฉพาะทางอีกแล้วนะครับก็จะเป็น ตัวการ์ตูนของคุณซูซูกิออกมาโปรโมทแล้วก็ทำการสอนการเล่นให้เรานั่นเองนะครับผม นี่ อีกแล้วเดี๋ยวกล้องสั่นเดี๋ยวกล้องสั่น อุ๊ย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  กระดาษเนี่ยคือมันพับมานานแล้วมันแบบ อย่าฝืนนะฝืนแล้วเดี๋ยวฉีกนะฮะ นี่ ก็เป็นตารางสอนวิธีการเล่นนะฮะ ของคุณซูซูกินั่นเองนะครับผม การ์ดก็เหมือนกันครับก็จะเป็นการอวยของฝั่งเขานะฮะ นี่เป็น trick แล้วก็วิธีการเล่นทั่วๆไปนะฮะ ก็เหมือนกับ starter ทั่วๆไปแหละครับ แต่ว่าจะเป็นตัวละครซูซูกิมาสอนเล่นนะฮะ ส่วนข้างหลังก็เหมือนกับกล่องดำเลยนะครับ นี่ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าเป็น อะไรอ่ะเป็นแคตตาล็อกในการเช็คว่าใครมีการ์ดอะไรขาดการ์ดอะไรนะฮะทั้งหมดมี207แบบนะครับผมนี่ เอาละผมจะข้ามมันออกไป และเราก็มาดูข้างในกันดีกว่านะฮะ ข้างในเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ อุ้ยทำไมมันหลวมอย่างนี้อะฮะ ดูสิฮะ เฮ้ย หย่อนคล้อยมากเลย รู้สึกแย่จังเลย อะไรกันครับเนี่ยการ์ดหายปะวะ เฮ้ยดูดิ เฮ้ย ไม่โอเคแล้วอ่ะรู้สึกอันนี้ไม่โอเคแล้ว แต่เปิดมาหน้าแรกเนี่ย เห็นความพลิกนี้ไหม ดูความหน้ากล่อง นะ ไอ มาหัวป๊อปคอร์นสายฮาก็มาอยู่หน้าปกพอดีแหมมันอะไรจะบังเอิญขนาดนี้นะครับ แหมแล้วมาแบบ แวววาวฉายเท่ด้วยนะ แต่จริงเป็นการ์ดแหละที่ไม่อยากจะได้เลยนะใบเนี้ย มันดูแปลกๆไงไม่รู้อะ แต่สวยไหมก็สวยนะฮะ <laughs> แต่ขอเหอะการ์ดข้างหลังเนี่ยขอเป็น สัญลักษณ์นี้มานะครับ ขอให้เป็นเซนต์ดราก้อนเถอะครับนะครับ นะครับ เซน เหลืองอ่อยมันเลยอ่ะ โอ้ยไม่ต้องเซนต์ดราก้อนก็ได้ <laughs> โอ้โห เค อันนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นการ์ดที่ผมเชื่อว่าเด็กๆหลายคนในวัยนี้นะฮะที่โตแล้ว <laughs> ก็คิดว่าอยากจะได้ไปครอบครองเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ โอ้โห โถผมนึกว่าขาหุ่นยนต์เปิดมาคือพระเจ้าช่วยแม่งกูดูแย่เลยทีนี้ เอาละเราข้ามไปเลยดีกว่ารู้สึกกูจะโฟกัสเกิน อ่ะ เรามาดูที่ตัวนี้จริงๆถ้าข้างหลังเนี่ยเป็นด็อกเตอร์นี่จะฮามากเลยนะ <laughs> แต่มาเป็นไวท์บอมว่ะเป็นชิโรบอมเฉยเลยนี่นะฮะก็จะมากับคู่เขานะฮะนี่ตัวติกี้เป็นสีดำนะนี่เป็นสีขาวนะครับโอเคสายสว่างสายสว่างแต่มึงมืดมนมืดมนมาตั้งแต่ใบแรกเลย นี่ก็เป็นรู้สึกอันนี้แม่งเปิดมาด้วย common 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 เพียบเลยนะฮะ เนี่ย common นะครับ โอ้โห common 3ใบนะฮะ นี่ก็ common นะครับ นี่เป็น uncommon มาใบแรกนะฮะ นี่ก็เป็น common นะครับ นี่เป็น uncommon นะครับนี่ มันก็เท่นะ เห็นไหมโถผมตกใจนึกว่า <laughs> ทำไมมัน Exclusive ตัวนี้มันจะต้องเป็น common ด้วยฟะ นี่เป็นแบบการ์ดแบบจังหวะแปลงร่างพอดีนะครับเท่มาก อันเนี้ยมันเป็นตัวของภาคไอ้นี่นะภาค5นะครับภาค V นะครับ โอ้ยมีการ mix ของภาค V นี่จะเป็นก่อของภาค4นะฮะ คนละภาคกันนะครับ โอ้ยมีถึง2ภาคเลย เมื่อกี้มัน2ภาคเหมือนกันปะวะน่าจะ2ภาคเหมือนกันแหละ แต่เท่มากคุณเท่มากตัวนี้ เพิ่งโผล่นะเป็น common นะ นี่ขนมเค้กนะครับตัวนี้ตัวล่อนกนะฮะ นี่บาเรียนี่ก็เป็น common นะครับ นี่ก็เป็น common เหมือนกันนะครับ นี่เป็นตอนที่ อากาบอมนะครับปลอมตัวนะฮะ และนี่อะไรครับเนี่ย uncommon นะครับก็เป็นเด็กที่ไหนไม่รู้ตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้นะครับ <laughs> น่าจะเป็นเด็กเกรียนสักตอนเนี่ยฮะมาปั่นป่วน นะฮะมาปั่นป่วนผู้เล่นแน่นอนนะฮะ นี่มันต้องเป็นอย่างนี้อันนี้คือภาพที่ติดตาผมนะครับมันไม่ควรเป็นแบบนี้นะครับมันเท่เกินไปนะขัดใจครับ <laughs> นี่ รู้สึกว่า การ์ด ธรรมดารุ่นนี้ starter deck ที่มีขายในตอนนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะฮะ ในยุคที่เป็นภาค V ครับ นี่ โอ้โห อันนี้เป็น Exclusive ตัวนี้นะครับ ทำออกมาสวยใช้ได้นะครับ หลายๆการ์ดที่เป็น Exclusive ของ2 starter 2กล่องนี้นะครับ ควรซื้ออย่างยิ่งนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบธรรมดามันจะไม่มีโผล่ออกมานะครับ มันจะต้องซื้อเฉพาะของเขาเท่านั้นนะครับ จะเป็นการ์ด Exclusive นะครับ คุ้มค่ามากๆเป็น combo ที่เท่จัด นี่ตัวนี้มันใช้กับตัวอะไรวะเนี่ย ผมจำไม่ได้มันเป็นร่างของใครอ่ะ อาจจะเป็นร่างของหุ่นยนต์สักตัวนะฮะ นี่ หมดแล้ว combo นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลูกแก้ว โอ้โห จริงเหรอ ข้างหลังก็ระบุนะฮะ เนี่ยครับ ลูกแก้ว2ลูกเหล็ก4นั่นหมายความว่าการ์ดนี้เนี่ย เน้นแบบ พลังทำลายล้างสูงเลยนะฮะ เพราะว่าการ์ดที่ใช้พลังงานของเมทัลบอลเนี่ยจะเป็นการ์ดที่มีข้อแม้แล้วก็โจมตีหนักหน่วงนะฮะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การยิงพลาดก็สูงนะครับ แต่ว่าถ้าโดนนี่คือกระอักเลือดเลยนะฮะ ส่วนการ์ด ที่เป็นของการ์ดอามาโนะ Battle Set เนี่ยผมมองว่าเขาเป็นการ์ดสายหลอยอ่ะ คือแบบเน้นตีเรื่อยๆ ตีเรื่อยๆ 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 เน้นทำ damage เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือเหมือนใช้ดวงฮะ เพราะส่วนใหญ่การ์ดที่จะใช้ Metal Ball ได้นะครับ จะเป็นการ์ดที่ใช้การทอยเต๋านะฮะซะมากนะครับ โห สุดจริงว่ะ สุดจริงว่ะ การ์ดชุดนี้นะฮะ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วแบบ เสีย self ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ วางทำตัวไม่ถูกเลยนะครับ ไม่น่าจั่วได้ตัวนี้เลย <laughs> random นะเนี่ย มัน random นะเนี่ย เอาล่ะ เรามาเช็คกันดูนะครับ ว่ามันมีการ์ด assist กี่ใบใน deck นี้นะครับ การ์ด assist ใน deck นี้ครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ มี 9 ใบนะครับ น่าจะเท่ากับ ของฝั่ง อามาโนะนะครับ ทีนี้มาดู combo ครับ 1 2 3 4 4 ใบครับ combo เป็น rare ซะ2โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เหมือน combo เขาจะน้อยกว่าหรือเปล่า combo เขาน้อยกว่า 1 ใบครับผม เอาล่ะ มาดูที่ character card นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 character card มี 9 ใบนะฮะ ส่วนฝั่งที่เป็นกล่องดำนะครับ character จะมีแค่ 8 นะครับ จะสลับกับการ์ดที่เป็น combo นะครับ combo ของฝั่งกล่องดำจะมี 5 นะครับ แล้วก็ character เนี่ย มี 8 นะครับ แต่เนี้ย character ก็จะมี 9 แต่ combo มี 5 นะครับ assist เท่ากันนะครับ ลูกแก้วฝั่งนี้ครับจะมี 2 นะครับ กล่องดำจะมี 4 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกเหล็กนะครับ จะมี 4 นะครับ กล่องดำจะมี 2 นะครับ มันจะสลับกันนะครับ นั่นแสดงว่าเขาคำนวณแล้วก็ดู balance ของ 2 deck นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม หวังว่าการรีวิวในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ คลิปถัดไปหลังจากคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะเริ่มกลับมารีวิว bdaman เหมือนเดิมแล้วนะ แล้วก็ถ้า bomberman เข้ามาเมื่อไหร่ก็อาจจะได้รีวิว bomberman ต่อเลยครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คอตโต้สปอนเซอร์ใจดีของเราจริงๆนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับใน TBA นะครับลีกในกลุ่มเรานะฮะแล้วก็รวมไปถึงเป็นสปอนเซอร์ในที่ทำให้ผมได้มารีวิวของนะครับ พวกนี้ ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ถ้าไม่มีเขานะครับมาช่วย support นะครับ เราก็ จะเห็นรีวิวอะไรแบบนี้ได้น้อยลงนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ <laughs> เอาล่ะครับผม ก่อนจากกันนะฮะ ผมก็ฝากรบกวนนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบในผลงานนะครับ อยากเห็นผลงานใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ขอไว้นิดนึงนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ ผมต้องลาไปก่อน ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชม จนมาถึงวินาทีสุดท้ายนี้ ขอบคุณมากครับทุกท่าน สวัสดีครับ